โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อไป ก็เป็นวาระที่ท่านทั้งหลาย จะทรงจิตให้เป็นสมาธิ โดยใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้ถึงวาระที่จะแนะนำเรื่องโทสะจริต เรื่องแก้โดยอำนาจของกสิณ แต่ว่าก่อนที่จะพูดทั้งเรื่องของโทสะจริตจะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ไปวิธีรวบรวมกำลังใจ ในระยะต้น คือว่าเรื่องของจิตมีสภาพดิ้นรน มีอารมณ์กระสับกระส่ายบังคับอยู่ยาก ฉะนั้นในวาระแรกองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ยังได้ทรงแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัท รวบรวมกำลังจิตให้เข้าอยู่เป็นสมาธิด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกว่าโธ นี่เป็นระบบเบื้องต้นที่บรรดาท่านพุทธเป็นระบบเบื้องต้นที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะต้องใช้เป็นประจำเพราะเป็นการควบคุมกำลังใจให้มีสติสัมปชัญญะที่เรียกกันว่าสมาธิ ขณะใดถ้าเรารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกรู้คำว่าพุทโธขณะนั้นก็ชื่อว่าจิตเป็นสมาธิ แต่สำหรับคำภาวนานี้ไม่จำกัดธรรมดาท่านพุทธบริษัท ชำนาญในคำภาวนาว่าอย่างไหนมาจึงคล่องก็ยกจงอย่าเปลี่ยน ให้ใช้คำภาวนาอย่างนั้นเป็นปกติแต่ว่าพร้อมกันนั้นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ด้วย แต่การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี้ก็ขอให้โปรด ให้ใช้การหายใจเป็นปกติอย่าบังคับลมหายใจ ให้แรงเกินไปหรือให้เบาเกินไปปล่อยให้ใจเป็นปกติเพียงแต่เพียงว่าเอาจิตกำหนดรู้เท่านั้น แล้วต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะขอแนะนำการเจริญพระกรรมฐานในการใดด้านการระงับโทสะจริต ที่เวลาที่ฟัง จะไม่ต้องใช้คำภาวนาและกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ได้ ตั้งใจฟังฟังแล้วก็คิดตาม ตามแบบฉบับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนมาในกาลก่อน ในกาลก่อนนี้ทราบตามพระสูตรว่าเมื่อองค์สมเด็จพระชินวรเทศจบก็ปรากฏว่ามีคนบรรลุมรรคผล ทั้งนี้ก็เพราะว่าเวลาที่เขาฟังองค์สมเด็จพระทศพลเทศ ท่านผู้ฟังก็ใช้ปัญญาพิจารณาตามไปด้วย เมื่อมีความเข้าใจตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาจิตมีอารมณ์กล้าก็สามารถตัดกิเลสไปสมุจเฉทประหาร ไม่ใช่ว่าท่านฟังแค่จำเท่านั้น วันนี้จะได้พูดถึงโทสะจริต ที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรบอกว่าจะตัดโทสะจริตด้วยกำลังของสกสิณ สำหรับกสิณที่ใช้กำตัดกำลังของโทสะจริตจะมีสี่อย่างด้วยกัน คือหนึ่งโลหิตกสิณพิจารณากำหนดสีแดง สองปีตกกสิณเพ่งสีเหลือง สามนีลกสิณเพ่งสีเขียว สี่ โอทาตกสิณเพ่งสีขาว ความจริงกสิณมีสิบอย่าง แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำกัดให้บรรดาท่านพุทธบริษัทกำหนดรู้ เพียงกสิณสี่อย่างเท่านั้น ทั้งนี้จะเป็นเหตุผลประการใดก็ไม่จำเป็นต้องคิด เพราะว่าเป็นพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรเราก็ปฏิบัติตามก็แล้วกัน เมื่อว่ากันถึงกสิณกสิณอันนี้แบ่งเป็นสี่ประเภทคือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว เป็นอันว่าทั้งสี่อย่างนี้เราจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสี่อย่าง แต่ถ้าว่าการปฏิบัติในกสิณ ถ้าเราทำกสิณกองใดกองหนึ่งเข้าถึงฌานสี่แล้ว กสิณอีกเก้ากอง ก็เป็นของไม่ยาก เพราะใช้อารมณ์เสมอกัน เป็นในเพียงเปลี่ยนสีเปลี่ยนลักษณะกันเท่านั้น ดังนั้นการเจริญกสิณย่อมเป็นปัจจัยหลายประการด้วยกันที่เป็นผลพลอยได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกสิณสี่อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นปัจจัย ระงับโทสะ นี่เป็นผลปลายทางที่เราจะพึงได้และเราต้องการ แต่ว่าผลพลอยได้ก็คือหนึ่ง ถ้าพิจารณาโอทาตกสิณ นอกจากจะมีสมาธิเป็นฌานสี่ระงับโทสะแล้ว ก็ยังมีโอกาสจะได้ทิพยจักขุญาณนี่เป็นผลพลอยได้ สามารถจะเห็นเทวดาเห็นเห็นพรหมเห็นนรกเห็นเปรตอสุรกายเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นที่พูดผีปีศาจเป็นต้น และสามารถจะระลึกชาติได้จะรู้วาระน้ำจิตของบุคคลอื่นได้ จะรู้เหตุในอดีตในอนาคตปัจจุบันและกฎของกรรม ของสัตว์ นี่จัดว่าเป็นผลพลอยได้ในการเจริญกสิณ เรียกว่าสามารถจะเข้าถึงเตวิโชคือวิชาสามในพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นถ้าต้องการจะฝึกอภิญญาหก หรือห้าในอภิญญาหกที่เป็นฌานโลกีก็ทำได้ หรือถ้าตั้งใจจะปฏิบัติให้ถึงสมาบัติแปดซึ่งเป็นพื้นฐานของปฏิสัมภิทาญาณก็ทำได้ โดยยกกสิณอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นเป็นบรรทัดฐาน แล้วก็เพิกอารมณ์กสิณให้หายไป จับอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศ วิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ อากินจัญญายตนะพิจารณาสิ่งว่าไม่มีอะไรทั้งหมด เนวสัญญานาสัญญายตนะ ทำจิตมีอารมณ์ของคนมีสัญญาทำให้ไม่เหมือนว่าเป็นคนเป็นคนไม่มีสัญญา ถ้ามีผลเข้าถึงสมาบัติแปดเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัท เจริญวิปัสสนาญาณเข้าถึงพระอนาคามีก็จะปรากฏว่าได้ปฏิสัมภิทาญาณ นี่เรื่องของกสิณที่ว่ามีผลพลอยได้มากมายด้วยกัน แต่เรื่องทั้งหมดนี้จะระงับไว้ยังไม่กล่าว จะขอแนะนำแต่เพียงว่าใช้กสิณ เข้าระงับโทสะจริต คือจิตที่มีความชอบโกรธง่าย นี่การเจริญกสิณและเจริญพระกรรมฐานกองอื่นๆก็มีสภาพเหมือนกัน ในขณะที่ใช้อารมณ์เบื้องต้น ในอารมณ์เบื้องต้นจริงๆให้เตรียมพื้นของกสิณไว้ก่อน ถ้าเราต้องการพื้นกสิณสีแดงก็หาสีแดงมาสำหรับดู ต้องการสีเหลืองก็หาสีเหลืองมาสำหรับดู ต้องการสีเขียวสีขาวก็มีสภาพเช่นเดียวกัน ถ้าในปัจจุบันถ้าเราจะพิจารณากสิณใช้กสิณให้ง่ายและมีผลหลายประการควบคุมกัน นั่นก็คือควรจะใช้กสิณสีเหลืองหรือว่ากสิณสีขาว กสิณสีเหลืองเราใช้พระพุทธรูปแทน แทนที่จะหาองค์กสิณ ถ้าใช้เพ่งพระพุทธรูปการนึกว่าภาพนี้เป็นพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าจิตจับว่าพระพุทธรูปมีสีเหลืองอันนี้เป็นโอทานตกสิณให้เป็นปิฎกกสิณ ได้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยเป็นอานาปานุสติกรรมฐาน ถ้าเราใช้สีขาวถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้ว เป็นสีขาวบวกใส อย่างนี้ก็เป็นโอทาตกสิณหรืออาโลกกสิณร่วมกัน ถ้าเข้าใจว่าภาพนี้เป็นพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน การรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอานาปานุสติกรรมฐาน เป็นอายบวกกรรมฐานคราวเดียวสามอย่าง ถ้าพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อีกอย่างหนึ่งมีผลเสมอกัน ในการที่ถ้าเราจะเพ่งรูปพระรูปกสิณอันดับแรก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้จับลมหายใจเข้าออกก่อน เรื่องลมหายใจเข้าออกนี้ทิ้งไม่ได้ไม่ว่าเราจะเจริญกรรมฐานกองไหน ต้องขึ้นต้นด้วยอานาปานุสติกรรมฐานก่อน พยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ตอนนี้หากว่าเราจะใช้ปิฎกกสิณวันนี้จะพูดเฉพาะปิฎกกสิณอย่างเดียว ซึ่งกสิณอื่นก็มีการทำเหมือนกันเปลี่ยนแต่เพียงว่าสีเท่านั้น ที่แนะนำให้ใช้ปิฎกกสิณก็เพราะว่าเป็นพุทธานุสติด้วย สีเหลืองของพระมีอยู่แล้วเราไม่ต้องหาเป็นการง่ายในการปฏิบัติ ถ้าเราใช้ปิฎกกสิณโดยใช้พระพุทธรูปเป็นกสิณ อันดับแรกลืมตาจำภาพพระพุทธรูปให้เข้าใจชัด พยายามจดจำลักษณะหรือสีสันวรรณะของพระพุทธรูปให้จำได้ เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูป แต่การภาวนาแทนที่เราจะภาวนาว่าปิฎกกสิณังซึ่งเป็นของยาก เราก็ภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุท เวลาหายใจออกนึกว่าโธ พร้อมกับนึกเห็นภาพนั้นไปด้วย ภาพที่เห็นนี่เป็นภาพนึกเห็นจำภาพไว้ ถ้าทำอย่างนี้อยู่สักประเดี๋ยวหนึ่งหรือครู่หนึ่งภาพจะเลือนหายไปจากใจ ถ้ารู้สึกว่าจำไม่ได้ก็ลืมตาขึ้นมาดูใหม่เรื่องการลืมตาขึ้นมาดูนี่ไม่ต้องกลัวบ้า <coughs> ก็ลือคือว่าการทำกสิณบ้าในความจริงกสิณกับอย่างอื่นเหมือนกันแต่กรรมฐาน ไม่ใช่สร้างอารมณ์ให้เป็นคนบ้าถ้ากรรมฐานทำลายความเป็นบ้าเรียกเป็นคนมีสติสัมปชัญญะ เมื่อจำภาพได้แล้วแล้วก็หลับตานึกถึงภาพใหม่ ทำอย่างนี้สลับกันไปจนกว่าอารมณ์ใจของเราจะทรงสภาพ คือจำภาพได้ดี ก็ลุกจากอาสนะนั้นมาเข้าที่พัก นั่งก็ได้นอนก็ได้ภาวนาว่าพุทโธพร้อมกับนึกถึงภาพนั้นไป แต่การฝึกอย่างนี้ใหม่ๆเราจะไม่สามารถจำภาพได้ดีนักเพราะเดี๋ยวมันก็เลือนหายไป ได้บ้างไม่ได้บ้างนี่เป็นของธรรมดา แต่ว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทพยายามฝึกฝนใจอยู่เสมอ ทำไม่คลายไม่เลิก ในเวลาจะปฏิบัติก็ขอได้โปรดอย่าใช้เวลาให้มากเกินไป อย่าไปตั้งเวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่ว่าจิตใจไม่ทรงอยู่ในสภาพของสมาธิอันนี้ไม่มีผล การปฏิบัติที่ได้ผลดีต้องการอย่างเดียวคือคุณภาพของจิต แต่เห็นว่ามีอารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไป ไม่สามารถจะคุมกำลังใจไว้อยู่ เราก็เลิกเสีย พักผ่อน เพราะสภาพของจิตมันชอบท่องเที่ยวมันชอบคิดอารมณ์ต่างๆถ้าเราจะมาบังคับให้อยู่ในขอบเขตชั่วขณะ ชั่วขณะประเดี๋ยวเดียวก็ไม่สามารถจะทำได้ ถ้าทางที่ดีแล้วก็ตั้งเวลาไว้น้อยๆในช่วงเวลาน้อยๆนี่ เพียงแค่ระยะเวลาสักสามนาทีและห้านาทีอันดับแรก พยายามบังคับใจว่าในห้านาทีและสามนาทีนี้เราจะทรงอารมณ์ให้อยู่ให้ได้ ใจจิตนึกถึงภาพที่จำไว้ให้ทรงตัวอยู่ ถ้าหากว่าบังเอิญไม่สามารถจะทรงได้เลือนหายไปเมื่อไรเราจะเริ่มต้นใหม่ อย่างนี้ใช้เวลาน้อยๆจะมีผล แต่ถ้าทางนี้ดีแล้วก็กำหนดจิตคิดว่าเราจะใช้คำภาวนาคำว่าพุทโธสองคำนี้เพียงสิบวาระ คือคู่ละหนึ่งโดยใช้การกำการหยัดนิ้วให้ทราบก็ได้ จิตพร้อมกับนึกถึงภาพพระแล้วก็ภาวนาว่าพุทโธตามลมหายใจ เพิ่งได้แค่สิบครั้งคำภาวนาทรงตัว ลมหายใจทรงตัวการนึกถึงภาพพระพุทธรูปทรงตัวใช้ได้ พอครบสิบแล้วเราจะเลิกเสียก็ได้ ถ้าหากว่าใจยังสบายอยู่ก็เริ่มต่อไปอีกสิบ ถ้าสิบหลังนี้บังเอิญมีอารมณ์ฟุ้งซ่านจริงๆบังคับไม่อยู่เราก็เลิกเสีย ทั้งนี้ถือว่าทุนได้แล้วส่วนที่เกินไปกว่านั้นเป็นกำไร หลังจากนั้นจิตอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยคิดไปตามเรื่อง เป็นการผ่อนสั้นผ่อนยาว แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ทำได้อย่างนี้ก่อนนอนสักครู่หนึ่งน้อยๆให้จิตทรงสภาพจริงๆเลิกแล้วก็นอนหลับไปตื่นนอนขึ้นมาใหม่ๆนั่งก็ได้นอนก็ได้เวลาก่อนนอนก็เหมือนกันก่อนหลับ จะใช้คำว่าพนั่งภาวนาก็ได้นอนภาวนาก็ได้ไม่จำกัด ถ้าตื่นนอนขึ้นมาบรรดาท่านพุทธบริษัทนึกถึงภาพพระพุทธรูป แล้วก็ใช้คำภาวนาพร้อมด้วยกำหนดรู้ลมหายใจเขาออก โดยตั้งเกณฑ์ไว้เป็นสิบรอบคือสิบครั้ง ให้จิตทรงอยู่ให้ได้ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทพยายามทำแบบนี้สักเดือนหนึ่ง เมื่อถึงเดือนการกำหนดที่คิดว่าเราจะทำครั้งวาระละสิบครั้งของลมหายใจเรียกว่าคำภาวนา นั่นมันจะไม่อยู่เพราะเวลาไม่กี่วัน เวลาที่เรากำหนดทรงจิตเป็นสมาธิมันจะยาวออกไป ถ้าถึงเดือนจะทรงอารมณ์ได้เกินกว่าหนึ่งเกินกว่าครึ่งชั่วโมง เป็นสมาธิเรียบ นี่ถ้าเราฉลาดในการเจริญพระกรรมฐานก็เป็นของไม่ยาก ถ้าเราจะไปตั้งนั่งเกณฑ์เวลาครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่ว่าได้แต่นั่งจิตฟุ้งซ่านไม่เกิดประโยชน์เสียเวลาเปล่า เป็นการทรมานตัวการฝึกพระกรรมฐานควรต้องการคุณภาพของจิตไม่ใช่ปริมาณเวลาที่นั่ง ดังนี้ข้อสังเกตว่าการเจริญกสิณ ก็มีสมาธิอยู่สามขั้นนั่นคือขณิกะสมาธิสมาธิเล็กน้อย อุปจารสมาธิสมาธิใกล้จะถึงฌาน อัปปนามสมาธิเป็นสมาธิที่เป็นอารมณ์ฌาน สมาธิที่เราต้องการก็คือสมาธิที่เป็นอารมณ์ฌาน ขณิกะสมาธิที่เราจะสังเกตได้ก็คือการนึกถึงภาพนั้น แต่ว่าการทรงตัวไม่ดีภาพยังเลือนลาง และทรงอารมณ์ได้ไม่นานเดี๋ยวภาพก็หายไป เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ สลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้ก็ทรงได้บ้างไม่ได้บ้าง อย่างนี้เรียกว่าคณิกาสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย ผลที่จะพึงได้ก็เกิดเป็นเทวดาได้ ถ้าว่ากสิณนั้นเป็นอุปจารสมาธิ ภาพที่เรานึกถึงจะมีความแจ่มใสทรงตัวอยู่นาน คือค่อยๆเห็นเกิดความสว่างชัดเจนขึ้นทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งชัดเจนมาก แต่ก็ไม่มากเท่าลืมตาเห็น การเห็นในที่นี้จงอย่าลืมว่าไม่ใช่ภาพลอยมาเห็นการเป็นการนึกเห็น นึกเห็นภาพได้นาน นึกถึงเห็นภาพนั้นมีอารมณ์แจ่มใสคือเห็นได้ชัด เป็นการทรงตัวได้ดี มีเวลานานพอสมควรไม่นานมากนัก สักสองสามนาทีห้านาทีภาพอาจจะหายไปแต่อารมณ์มีความสบายมีความเอิบอิ่มของจิต อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้น ต่อไปจะเห็นภาพนั้นแจ่มใสจะทรงอยู่ได้นานมีอารมณ์ซาบซ่านมีความสุข ภาพจะแจ่มใสเราจะบังคับภาพในสูงก็ได้ต่ำก็ได้ อยู่ข้างหน้าก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้จะเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้ อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิขั้นกลาง ตอนนี้เราภาพนั้นจากสีเหลืองค่อยๆคลายเป็นสีขาวที่ละน้อยละน้อย จนกระทั่งขาวเป็นแท่งทิพย์หมดองค์ มีอารมณ์แจ่มใสนึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นนึกเห็นไม่ใช่ภาพลอยมาอย่าลืม โดยมากนักปฏิบัติมักจะเผลอเอาจุดนี้หาภาพลอยเข้ามา จนกระทั่งภาพขาวเป็นแท่งทิพย์อย่างนี้ แล้วก็ทรงอยู่ได้นานบังคับให้เล็กได้ใหญ่ได้นานก็ไม่นานมากอาจจะเป็นห้านาทีสิบนาทีสามนาทีสี่นาทีก็ได้ อย่างนี้เรียกว่าเต็มขั้นอุปจารสมาธิ ยังไม่ถึงฌาน จุดนี้แหละที่เราสามารถจะฝึกทิพยคุยานได้ แต่ก็ไม่ขอพูด ไม่ใช่เวลาสอนทิพยคุยาน ต่อไปแล้วก็เพ่งภาพอยู่อย่างนั้น จิตอารมณ์จะมีความสดชื่น ภาพนั้นจะกลายจากการแท่งเป็นแท่งขาวขาวทึบ จะค่อยมีสีเป็นประกายสว่างใสสวยสดงดงามขึ้นทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งปีประกายแพรวพราว คล้ายกับกระจกเงาที่สะท้อนแสงดวงอาทิตย์ หรือว่าคล้ายกับแสงดาวที่เราเห็นได้ชัด อย่างนี้จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าถึงอารมณ์ฌานเรียกว่าอัปปนามสมาธิ นี่อัปปนามสมาธิก็แบ่งเป็นสี่ขั้นคือฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ขณะที่จิตเข้าถึงอัปปนามสมาธิเป็นอารมณ์ฌานที่หนึ่ง เราจะเห็นภาพเป็นประกายชัดแจ่มใส ลมหายใจยังปรากฏ หูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแต่ไม่รำคาญในเสียง นี่แปลการของฌานที่หนึ่งในกสิณ แต่ต่อไปคำภาวนาหายไปจิตใจชุ่มชื่น ประกายมีความผ่องใสมากขึ้นไม่มีคำภาวนา จิตมีความสุขอันนี้แปลการของฌานที่สอง ประการต่อไปภาพเป็นประกายใสใหญ่ตามความต้องการ จิตตัดความเอิบอิ่มคือปีติออกเหลือแต่ความสุขสดชื่น กับอารมณ์ตั้งอยู่โดยเฉพาะอย่างนี้เป็นฌานที่สาม กับจิตตาจับภาพเป็นมีความแจ่มใสมีความโปร่งอยู่ อารมณ์ตัดการการสัมผัสภายนอกทั้งหมด ไม่ได้ยินเสียงภายนอกไม่รู้ลมหายใจ แต่มีอารมณ์ทรงตัวภาพทรงยืนได้คล้ายกับดวงอาทิตย์สว่างไสวมาก และคล้ายกับกระแสไฟฟ้าไหลภายในพันแรงเทียนจิตทรงอยู่เฉพาะไม่นึกเรื่องอะไรทั้งหมด อย่างนี้แปลการของฌานที่สี่ที่ว่าจบในปฏิปทาในการปฏิบัติกสิณ ถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะปรากฏว่าจิตของท่านระงับโทสะได้เป็นอย่างดีบางทีเราอาจจะคิดว่าเราเป็นพระอนาคามีตอนนี้จงอย่าเผลอ เพราะถ้าเผลอก็เสียผลมากให้เราบรรดาท่านพุทธบริษัท การที่จะแนะนำเรื่องการปฏิบัติกสิณเพื่อเป็นการระงับโทสะจริต เพียงกองเดียวก็เหมือนกับทุกกองเพราะกสิณทุกกองมีสภาพเหมือนกัน ถ้าต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา